การทำงานเป็นทีมในตอนเข้าค่าย เป็นกิจกรรมที่สำคัญมากๆ เพราะว่าเด็กจะได้เรียนรู้การทำงานร่วมกันกับผู้อื่น และการช่วยเหลือซึ่งกันและกันในกลุ่ม จะได้แก้ปัญหาช่วยกัน ในทางวิชาการเขาเรียกว่า การพัฒนาทักษะชีวิต เช่น การแก้ปัญหาช่วยกัน และการตัดสินใจร่วมกันในสถานการณ์ต่างๆ ทำให้เสริมสร้างความมั่นใจกับเด็กนักเรียนผ่านการแสดงออกและการเผชิญหน้ากับความท้าทาย เด็กๆ จะมีความมั่นใจในตนเองมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะเด็กอายุ 16 ปี ที่เริ่มคบเพื่อนใหม่ๆ ในสถาบันใหม่ คุณครูก็ช่วยกันละลายพฤติกรรมด้วยการเป็นวิทยากรบนเวที หลายๆ คนช่วยกันงานก็ออกมาดีค่ะ